สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เผยเลขเด็ดงวดนี้สุนารีราชสีมาถูกหวยทุกงวดตั้งแต่เสียพ่อ เป็นอีกหนึ่งคนที่บอกเลยค่ะว่าถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก สำหรับสุนารีราชสีมา นักร้องลูกทุ่งดัง จนใครๆก็อยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะดวงดีแบบนี้บ้างล่าสุดนี้นะคะ สุนารีเองก็ได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการแฉ และได้เปิดเผยเรื่องราวที่ถูกหวยบ่อยด้วย ซึ่งทางด้านพิธีกรได้ถามเรื่องการถูกลอตเตอรี่บ่อยๆ โดยสุนารีบอกว่าก่อนหน้านี้นานๆจะถูกสักครั้ง แต่หลังจากพ่อไม่อยู่แล้ว เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกบ่อย พ่อเป็นคนชอบเล่นหวย พอผิดก็นั่งบ่น ยังคุยกันขำๆอยู่ ถ้าหนูไม่อยู่ก่อน หนูจะมาใบ้หวยให้พ่อ พ่อก็บอกถ้าพ่อไม่อยู่ก่อน จะมาใบ้หวยให้เหมือนกัน ก็พูดกันเล่นๆ สุนารีเล่า และเมื่อพิธีกรถามว่างวดนี้เธอชอบเลขไหน สุนารีก็บอกว่า สี่หกแปด และ เก้าห้าสอง สำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชค สุนารียังบอกไว้ในอินสตาแกรมว่า มาฉลองครบ ห้า ปีกับสามี เด็กเสิร์ฟที่ร้านพามานั่งโต๊ะนี้ เพิ่งสังเกตเบอร์โต๊ะ ห้าสิบเอ็ด เท่าอายุเราเลย งวดนี้ต้องติดไว้หน่อย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก สยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ